สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกครับมาพี่น้องมาแซ่บๆนำมาวันนำมื้อนี้วันได้เป็นก้อยขมครับพี่น้อง สุดยอดของอาหารอีสานกับเป็นแนวนี้แหละครับผมก้อยขมอำลำครับผมสวดถาดจนพูนด้วยเก้าแก้มผักหลายๆครับบักเขือบักแข้งครบหมดครับพี่น้องครับเบิ่งเอานี่ที่เด็ดครับผักกาดหินครับได้ผักกาดหินมานำครับพี่น้องครับแซ่บข้าวเหนียวฮ้อนทางนี้ครับ คักแน่ครับผมบ่หลายคอแห้งโอ้ย จวดขนาดครับ มันต้องจั่งซี้ครับ ผักกาดหินม่วนใส่โลดครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม ก้อยเองสวดถาดจนพูนนะนี่ สมชื่อมัสบิอีสานพี่น้อง รถขายข้างนอกบัดนี้ บักฮุ่งครับผมพี่น้องมาแล้วโลละ50 บาท ขมอำลำคือเก่า ใบมะกรูด หอมห่วย ไม่หินสมซื่อเลยเนาะ ได้เนื้อมาครึ่งกิโลก้อยหมดแล้ว งามงามพี่น้อง ถือบุกสองสาวก็ไปเบรกหนึ่งก็ยังส่งกินข้าวแซ่บแต่ กับก้อยแล้วของจีเนาะพี่น้องเนาะ หมกใส่ใบตองนี่ย่างหอมกะคักเด้ แซ่บอีกแบบหนึ่งนะครับหอมดีขนาด เนี่ยหมกใส่ใบตองครับ ขางไฟย่างไฟไป สุดเท่านั้น สดอร่อย บอกได้เลยว่า พริกกับข้าวคั่วเนี่ยคั่วแล้วใหม่ๆพี่น้องเห็นบ่เป็นเม็ดเม็ดเด้อ หอมห่วยๆนะครับนะบ่าววันคั่วเองกับมือ อ่อนดีครับ ยัดใส่ยัดใส่ทรงหิวคักเนาะ ยามหิวคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ยำก็สิบ่ทัน ออกดังห่วยๆป๊าด <sighs> ทั้งเผ็ดบัดนี้ ผิดอย่างเดียวว่า <coughs> หิวข้าวแฮงครับบัดทีนี้มากินก็ยังกินทรงกินได้บ่หลายปานใดเด็กวัง5ขีด อันนี้ได้มาครึ่งกิโลนะพี่น้องนะ เผ็ด พริกขี้หนูสวน ถือว่า ลงโตอยู่ครับคักขนาดแซ่บ แต่แห่งบ่หมดพี่น้องมื้อนี้ครับ ทรงหิวข้าวแฮงบัดกินได้ เนื้อมาครึ่งกิโลก้อยหมดเลย กินได้ครึ่งหนึ่งเอา อันนี้ขัวกินแลงต่ออีกนะแม่บ้านก็มาซัดหมดครับพี่น้องครับ ฮะหิวคักนี่คือยัง ลางเที่ยบัดสดหมดถาดปานนี้พี่น้องนะบัดหิวคักบัดคือยัง ซัดเข้าไปแน่นจะก่อครับผม <coughs> ขอโทษขออภัยครับผมเอา ให้ได้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับสิได้แซ่บครับขอโทษขออภัยท่านบ่กินดิบนะพี่น้องในมื้อนี้ผมขอใส่สดจังมื้อนะครับผม เบิ่งแล้วก็จัดที่ได้แซ่บๆครับมื้อนี้วันก็สิขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนนะครับเด้อ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อที่พี่น้องกินอิ่มแล้วบัดนี้ครับผมสวัสดีครับ